แล้วถ้าสมมุติว่าเราเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาวิธีการที่เราให้รู้สึกว่าทุกข์มันผ่อนลงเหมือนที่หลวงปู่ได้พูดเมื่อสักครู่นี้มีวิธีง่ายๆยังไงบ้างครับ
มันหลากหลายนะทุกเนี่ยมันมีทั้งทุกกายกับทุกใจทุกกายเนี่ยไม่ยากนั่งเป็นทุกข์ก็ลุกขึ้นยืน ที่นั่งมันก็หาย ยืนเป็นทุกข์ก็ลุกเดินออกเดินอย่างเงี้ยยืนทุกข์ยืนมันก็หายถ้าเดินเป็นทุกข์ก็ หาที่นอนหรือไม่ก็ลงนั่งไอ้ทุกข์ที่เดินมันก็หาย หรือไม่ก็หิวเป็นทุกข์ก็หาอาหารกินเนี่ย
ครับ
ความทุกข์มันก็หายทางกายแต่ไอ้ทุกข์ใจเนี่ยมันเป็นความทุกข์เหมือนดั่งไฟสุมขอนนะ ไฟสุมขอนก็คือบางทีบางครั้งเราค้นหาที่มาของจุดไฟนั้นไม่ได้ว่าจุดไอ้ กำเนิดแห่งไฟเราหาไม่ได้เพราะว่าขอนไม้มันใหญ่มาก
ครับ
แต่เราก็จะรู้สึกทุรนทุรายแล้วก็ลำบากอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับฟันไฟกุ่นๆอยู่ตลอดบางคนจมปักวันทั้งวันจมปลักอยู่กันย้ำทำย้ำคิดกับความไม่พึงพอใจความเศร้าซึมใจความทุรนทุรายความอึดอัดขัดเคืองความวิตกกังวลและความว้าวุ่นจนกลายเป็นหมักหมมสะสมเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าแก้ปมในใจหรือว่าแก้ความทุกข์ในใจตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีจะแก้มัน ง่ายนิดเดียวไม่ยากเหมือนกับเมื่อคืนนี้ที่พูดใน ขับเฮาว่า มีสติ ไม่มีตัวกู
ครับ
จบ ขอนไม้มันก็อันตรธานหาย วิธีคิดง่ายๆคนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่หลวงปู่คิดแบบนี้ทุกครั้งที่เวลาเราเผชิญต่อสถานการณ์เหตุการณ์ทั้งหลาย มีสติแล้วไม่มีตัวกูจบ ทุกอย่างจบหมดความทุกข์มันก็ไม่สามารถจะไปสืบค้น หรือว่าไปกัดกินท่อนไม้สุมขอนใดๆได้
ครับ
ตัวเราเมื่อมันไม่มีความทุกข์มันจะเกิดจากตรงไหนไอ้ที่มันมีก็เพราะว่าเรามีตัวกูไง ความทุกข์เมื่อมันกัดกินได้ก็เพราะมีตัวกูเป็นผู้รับทุกข์ถ้าไม่มีตัวกูเป็นผู้รับทุกข์ทุกอย่างจบ จบแล้วจ้ะ